ทุเรียนเล็กยอดพุ้งยาวจนต้องทำแบบนี้ มื้อนี้ครูซอพามาเบิ่งทุเรียนเล็กเป็นหยังคือยอดพุ่งงามแท้ลุงเอเฮ็ดจังไดนี่ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้มาดามยอดทุเรียนครับมันพุ่งบ่เซาแล้วลมช่วงนี้ลม หัวกุดบ้านเฮาเนาะ ลมหัวกุดแล้วมันปั่นแล้วมันยอดมันโค้งกันเลยต้องมาดามไว้ครับ
ช่วงนี้มันก็สิเป็นพายุฮ้อนเนาะ
เป็นลมพายุฮ้อน
คือมันลมแห้ง
ลมแห้ง ต้นใดยอดเขาซัดสูงๆนี่มันสิกองลงกันเลยได้เอาไม้มาดามไว้
ดามไว้
ให้เขาโป่ง
ข้อดีของการดามนี่คือป้องกันลมแล้วยังป้องกันนกน้ำอีกเนาะ
ครับนกน้อยพ่อจังหวะเขาอันโน้มไปประเดี๋ยวนกน้อยมาจับบัดนี้แตกครับเพราะน้ำหนักนกมันจับตัวเดียวบ่แม่นจับสองมันสิแตกก็เลยต้องได้เฮ็ดวิธีนี้เพราะว่ายอดเขาความสูงยังบ่ทันพอ
บ่พอ
ครับความสูงยังบ่พอยังต้องการความสูงอีกอยู่ก็เลย
แต่ว่ามัน
กันนก
อันนี้ก็คือแต่งกิ่งไปน้ำบ่นี่ลุงเอ
เขานกนั่น ครับแต่จริงน้ำเพราะว่าบ่ได้แต่งโดนแล้ว
แต่งกิ่งไปน้ำเรื่อย
แต่งไปเรื่อยๆครับ
นี่ โอ้ยอดพุ่งคักแน่พี่น้องเบิ่งดูพุ่น
ยอดพุ่งเราก็ล้มช่วงนี้ล้มครับล้มเพราะว่ายอดจะใส่พวกอัน บิ๊กวันมานี่ใส่แต่อันฮอร์โมนพวกซีสหายมานี่ใส่ซีสหายนี่มันจะพุ่งยุ่งซี่ตลอดวันนี้ ถ้าบ่แม่นหนาล่มมันก็บ่เป็นหยังเนาะครับแต่อันเดียวนี้มันเป็นหนาล่ม ลมมันแห้ง ก็ต้องได้ดามเขาแน่บัดนี้มันพุ่งตลอดตลอดตลอด
แต่ช่วงนี้มันพุ่งดีคือ
ครับ
กำลังฟื้นโตหลังจากที่หนาวแล้วเห็นบ่มันยอดพุ่งทุกต้นเลยพี่น้องพุ่น
ครับครับตรงนี้แหละ ทุกต้นแต่ต้นใดมันพุ่งยาวเลยก็ล่มมามันเลยอ่อนลงก็ต้องได้ใส่วิธีนี้
ทางนั้นคือกัน นี่ ต้นนั้นก็สิได้ไปใส่คือกัน
ต้นนั้นก็สิใส่ต้นพุ่นใส่แล้วใส่ไว้สูงๆกะว่าสิเอาจัก8 เมตรความสูง
อันนี้ก็ใส่ไม้ดามเรียบร้อยแล้วพี่น้องดามยอดนี่ก็คือต้นหนึ่งเนาะ ใส่ไม้ดามยอดเบิดต้นนี้คือกันแต่งกิ่งไปน้ำพร้อมพี่น้องเอายอดพุ่งนี่เทคนิคจังไดแน่ลุงเอนี่เอา
ก็
สเต็ป
บ่มีหยังหลายครับก็มีแต่อันปุ๋ยเม็ดก็ใส่อินทรีย์เคมีเนาะครับอินทรีย์1633แล้วก็ อันปรับสภาพดินเนี่ยคือบิ๊กวันแล้วก็ฮอร์โมนทางใบคือซีสหายครับ
สุดยอด
ฟันธงครับยอดพุ่งตลอดครับเพราะว่าหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวครับ
นี่นะพี่น้องฟังแล้วนะคะสนใจก็ทักมานะคะนี่คือสวนของลุงเอเนาะที่ครูซออัปเดตเป็นประจำนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ